รอดูครับและนี่ครับ Fight for Passion ครับผมและนี่กลับมาแล้วกับ Violet Dimension Breaker ครับนี่สาวน้อยทะลุมิติครับ Violet แล้วนี่ไงเซอร์ไพรส์ใส่เข้าไปโอ้โหเต่าเอ็กบอกตกกระจายครับผมน่าเป็น flick แรก flick ครับแหม เบลดัมแต่ละคนนี่นะนี่ครับ นี่
ไฟกันที่ object เลยไหมครับ
มันจะมานะ
มาครับ
มันจะมาครับเปิดมังกรโดยทางฝั่งเมกะไทม์ครับแต่จักรพรรดิเสียเลือดเยอะครับมีเซนว่าโอ้ย
โอ้ย
โดน snipe ไปจะตายเอาครับต้องเปิดตัวสตีลโฟกัสไว้ snipe ไปอีกหนึ่งเมตรครับมังกร reset กันไปแล้วเต่าเอ็กเข้าไปด้านในแล้วครับไปตบใส่ครับปุ๊บปุ๊บครับเอ้าแล้วยิงดักจาก Moowan ครับโอ้โห
โอ้โห
snipe อย่างแม่นแต่มังกรเป็นการเซตที่ได้ไปแล้วทางจักรพรรดิโดนมาร์กี้จับทางด้านซ้ายครับโอ้โหครับ Moowan เนี่ยรัชเกียร์ต่อไป flicker ทีเผลอเป็นหมูหวานที่โดนแล้วหายเลยโดนจับอุ้มครับเดี๋ยวจะเวียมาครับไวเบซัน
อ้าว
reset ไปอาร์พีมาต่อจะมีสองเชือกหลบเชือกได้สวยครับโอ้ยแล้วค่อยๆประคองจังหวะค่อยๆไขทางอาร์พีครับ
อุ้ยดึงไม่โดน
แล้วโมงด้วยได้ข่าวไม่มี flicker ครับโดนปาดเลยครับโอ้โหนี่ไงล่ะ flicker ที่ไม่มี
แล้วดูครับเดินเกมดีซะด้วยครับ เค โอ จี
ครับแล้ว wave creep มาแล้วด้วยครับยังไงฮะขอเคาะอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วตรงกลางมาบวกกันครับตรงนี้เต่าเอ็กกำลังจะโดนครับโอ้โหแต่ไถออกก่อนได้ครับเรดวูดครัชแต่ตามต่อมาครับโอ้ยังมีเกาะอยู่แต่บึ้มอยู่ดีครับเรียบร้อยครับโอ้โหเทรไฟเทรคครับเก็บไป
แมลงมาไหมอื ออ่า เดี๋ยวต้องดูว่าจะเดินเกมต่อได้ไหมแล้วก็จะแก้เกมได้หรือเปล่าด้วยสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์นะครับ
ครับผม แล้วเซอร์ไพรส์อีกครั้งครับจากเด็กชายแม็กครับโอ้ไปงัดเต่าเอ็กเลยไม่สนใจครับงัดหมดไม่สนลูกใครครับระเบิด damage ลงไปวูบเลยครับต้นไม้ตรงนี้ครับโอ้โห คือเด็กชายแม็กได้เปิดเกมล่าครับล่าไม่หยุดเลยด้านบนจักรพรรดิเปิดตีมาครับแหมไม่ยุ่งขอเล่นยัดเลนแล้วดูด้านบนโลแบบนี้แล้ววิ่งหาเช็คคุบก่อนหรือเปล่าหรือวิ่งเข้าป้อมเลยครับปุ๊บปุ๊บเดินเข้ามาอันนั้นยึกยักยึกยักโบ๊ะบะเข้าให้ครับผมแน่นอนว่าคาป้อมอีสปอร์ตครับจัดไปครับมีสิริโฟกัสโอ้โหเดินเกมแบบดุดันเร้าใจ
โอ้ ย เล่นแบบเดินใส่แล้วครับ เค โอ จี เจอหน้าอีกแล้ว
ดื้อๆดึงๆกันไปอ่ะคู่นี้ก็ทักทายทักครับทักครับทักกันแรงแต่มีคิกอยากอยู่ใกล้ๆแล้วจับมากราเซนกำลังจะมาครับโบ่งมาตรงนี้ครับหนึ่งหมับเข้าไปแต่มีอันดัชเบิลแล้วเคี่ยนคืนครับโอ้โหแล้วดึงสองมาแต่มันเยอะเกินไปครับกราเซนเอาให้ครับได้เป็นสี่สกอร์ครับ
ใช้ทาร่าเป็นตัวยื้อนะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนมาเล่นเอาครับ
โอ้โหเผลอไม่ได้ ใช่ครับตรงกลางอุ้ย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 เต่าเอ็กเต่าเอ็กไม่ไหวแล้วจักรพรรดิโดนเก็บครับอ้าวโดนป้อมยิงไปครับอ่าละเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
อ้าว สตูดิโอโฟกัสช้าไปนะครับเมื่อสักครู่
ครับโดนเลยครับเอาละ มีข้อผิดพลาดเหมือนกันครับ เค โอ จี
ใช่ครับ ตัวแข็งแล้วครับ
ครับโอ้โหแล้วโหม่งใส่เลยครับจับใส่ตัวหนาเลยครับโอตามากี้โดนป้อมยิงเจ็บมากครับเต่าเองต้องเข้าไป
เออจะสวย
reset fight ให้ครับแต่ว่าตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บก็โดนเก็บไปแล้วเรียบร้อยแล้วโป่งก็ไปกาเซ่เข้ากลางวงจักรพรรดิเหลืออยู่หน่อยหนึ่งโดนผลักออกมาจากอิกกี้แล้วปิดสกอร์ไปด้านหลังมี snipe มาครับจ่ายเดสซันเจ้าแล้วเชือกเข้ามาต่อหามายองเนสครับแต่ว่าตรงนี้ยิงสูงเข้ามามีคนมาบังให้จริงแต่คนบังตัวแตกครับโอ้โหแล้วมีมายองเนสอยู่
โอ้โห
flicker ไม่สนแต่ฟิกยิงขึ้นหน้าสู้แล้วโดนระเบิดอิกกี้ไว้ปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บไม่ฮะโอ้โหยังรอดอยู่ครับ นะพอเสียเลือดกันเท่ากับว่าเสียโซนนะครับทำให้ทางเมกะไทม์ก็เล่นแบบคึกคัก ขึ้นมาแถวหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รีบเปิด object นะครับรับ wave กันก่อนนะที่จะไปเปิด objective อย่างตัวด้านบน นะเคลียร์ wave กันก่อนครับ โอ้ยอีกแล้ว ติดตามตัวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย อ่ะหนึ่งเม็ดสองเม็ดเนี่ยพอเจ็บปุ๊บก็เปิดเลยอะเริ่มเลยครับตรงนี้อินฟินิเซอร์ครับจักรพรรดิโดดเข้ามาแต่ระวัง
อ้าว
damage ต้องกด Rock Shield ครับแล้วกด ulti ไปแล้วด้วยด้านขวามีตัวเต่าเอ็กครับแวะมาปวดใส่มายองเนสครับผมเต่าเอ็กยืนไหวหรือเปล่าแต่เด็กชายแม็กไปก่อนแล้วหนึ่งแล้ว snipe ปิดสกอร์ครับโอ้โหเสียไปสองตัวมายองเนสเสีย
โอ้
flicker ไปแล้วครับหลบไม่ได้มีชีวิตรอดอยู่จริงแต่มีเชือกมาแล้วจังหวะสวนจากปุ๊บปุ๊ครับโอ้โห
เฮ้ยพี่ แลกกันสองสองตรงนี้ครับ
ก็เชือกกระโดนนะแต่ skill ปุ๊บปุ๊บก็ออกไปแล้วเหมือนกันครับ แล้วเคลียร์ไหวไหมโอ้อาจจะเคลียร์ยากหน่อยครับปุ๊บปุ๊บตรงนี้ครับ
แต่มีคนดักขากลับอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรกาเซตอะไร
ไม่มีใครเดินผ่านมาไหม
เฮ้ยเอ้ยแต่อันนี้มันมันรุ่นใหญ่นะอันนี้มันรุ่นใหญ่อ่ะอ่ะอ่ะเห็นเห็นเลยอ่ะอาจจะจุกหลบหนึ่งที
อ้าวเห็น
อามงดอกหนึ่งทีไม่เป็นไรครับแบคทีเรียสั่นสะเทือนครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเนี่ยบัฟแดงไอตัวนั้นมันรุ่นใหญ่ไม่เล่นอยู่แล้วนะ วัดที่การโป๊แล้วด้านบนมีการบวกกันครับตรงนี้เด็กชายแม็ก จ่ายไวเพเซนไปแล้วครับอ้าว
อ้าวเปิดเลยครับแล้วจากแบบนี้
แล้ว เต่าเอ็กยังไม่จ่ายเดเจอเรียมด้วยครับแล้วเด็กชายแม็กโดนดิครับแบบนี้เอาเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหจังหวะมันเพี้ยนกัน้ไปแล้วครับโอ้โหแล้วเสียตัวเด็กชายแม็กไปแล้วมาอย่างนี้เจ็บจัดๆครับเต่าเอ็กไปโซนไล่เลยด้วยครับโอ้โหแล้วมีการยิงมาจากก๊อตมันโขกใส่หมูหวานครับอ่ะจะไปเปิดเองมันยากจริงๆนะครับอันค่อนข้างอันตรายอยู่ใช่ครับ
เล่นโคนก่อน โอ ย เคลียร์ wave ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดก็น่าจะยังได้ครับดิสแม็กอีกสามสิบวิเลยครับขอขอเคลียร์ก่อนสอง wave ครับ wave กลางกับ wave บน
ใช่ฮะ
แล้วค่อยกลับมาเข้าตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเรียกมาครับเพื่อจะเล่นปะทะก็ได้นะครับ นี่
เหนื่อยนะ
มีโอกาสสูงเลยครับที่จะได้เสียไม่จิตมือเยอะเลยถึงขั้นจะปิดเกมหรือเปล่า
แวนการ์ดยังอยู่ด้วยครับโอ้ด้านขวาเอาดิไง
อ้าวนั่นไงบอกแล้ว
ไม่ทันกดครับวูบไปเลยครับโอ้โห้
โอ ยแบบนี้โอกาสชนะสูงมากเลยครับ
ครับแล้วเน้นโซนอย่างเดียวแล้วรอ snipe แม่นๆครับเด็กชายแม็กรับ damage ไม่ไหวแน่นอนครับแล้วมายองเนสตายอีกหนึ่งครับโอ้โหบอกเลยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หมด
ไปครับ
ต
บอตตี้อีสปอร์ตครับผมปิดสกอร์นี้ไปครับที่สามต่อศูนย์ครับเบคอนไทม์เอาชนะ เค โอ จี ไปได้ในซีรีส์นี้ครับ